สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาชมกับ รถบรรทุกสีเอฟเฟกคันแรกในเมืองไทยนะครับ จำได้หรือเปล่า โอ้คันนี้ต้องบอกว่าสามปีกว่าแล้วนะครับคันนี้ สามปีกว่าละ สำหรับคันนี้ นี่ฮะ เอฟ จี แปด เจ แปลงสิบล้อนะครับของทีมงานน้องกิภูเก็ตนะ นี่กระบะอวนชัยนะ ผ่านมาสามปีกว่าแล้ว โอ้สภาพก็ยังแบบสวยงามเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน พอดีวันนี้เนี่ยเราก็มาถ่ายคันนี้นะครับ นี่เลย Victor เอฟ แอล หนึ่ง เอ สามสี่สี่ คันนี้ก็สวยนะคันนี้ก็จะเป็นสีเขียวกากลุงนะครับเขียวกากลุง มีเนียมเต็มทรงนี้วิ่งผักนะครับวิ่งผักผลไม้นะมีมันเอ่อมีประตูตรงกลางด้วยเห็นไหม เนี่ยทรงก็สวยมากอันนี้ทรงวันชัยนะทรงอวนชัย แล้วอันนี้ก็จะมีหมวกแก๊ปหน้าด้วยโอ้โหดูทรงอันนี้ สวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นเอ่อสิบล้อเพลาเดียวนะครับที่แรงที่สุดของฮีโน่ในบ้านเราตอนนี้นะ ที่ว่าแบบรถแท้ที่ว่าขายห้างเลยที่ว่าห้างเขาขายโรงงานเขาขายเลยออกห้างเลยเออเนี่ย ตัวเนี้ยแรงสุดละเพลาเดียวเนี่ยเมื่อก่อนจะมีแค่ สองหกไม่ใช่ดิสองห้าหนึ่งนะเมื่อก่อนอะโฉมซีรีส์เนี่ยก็จะมีแค่สองห้าหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ เอฟ แอล หนึ่ง เอ เนี่ยรู้สึกว่าเพิ่งเปิดตัวมาใหม่มั้งมาไม่นานมานี้นะรู้สึกว่าเปิดตัววิกเตอร์ที่แรกมานี่ เอฟ แอล ยังไม่เกิดนะถ้าจำได้นะน่าใช่นะ รู้สึกว่า เอฟ แอล เพิ่งมาเกิดตอนวิกเตอร์ เกิดเป็นปีแล้วมั้ง ถ้าใครมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์เลยนะครับ เนี่ย ก็มาดูคันนี้กันนะ โหคิดถึงมากไม่ค่อยเจอเลย สำหรับทีมงานน้องกิภูเก็ตนะครับ นี่รถสวยสายภูเก็ตรถสวยสายใต้นะรถผัก สายใต้รถด่วนสายใต้นะคันนี้เนี่ยผมเคยนั่งไปมาละ วันนั้นเอ่อนั่งไปที่ประจวบโอ้โหต้องบอกว่าโคตรซิ่งแรงมากๆเลยนะผักเต็มคันนะครับแต่ว่าโคตรโคตรแรงจริงนะ เฮ้ยโคตรเร็วเออต้องบอกโคตรเร็วนะแรงกับเร็วมันต่างกันนะ แรงคือแบบว่ามันแรงอะเครื่องมันแบบไปไหวอะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเร็วเนี่ยคือแบบว่า มันวิ่งอะมันปรี๊ดอะเออนั่นคือเร็ว อันนี้ก็จะเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เอ่ออเมริกาหรือเปล่า ลิตรละหมื่นกว่าบาทนะครับสีตัวเนี้ย อันนี้ก็ผ่านมาสามปีแล้วนะ ก็อันนี้พี่ท็อปนะครับพี่ท็อปแกก็ขับอยู่ จี แปด เจ นี่แหละฮะก็ของเดิมมันนี่ก็จะเป็นหกล้อใหญ่ หกล้อใหญ่แล้วก็เอามาใส่แพหลังเนี่ย ใส่แพหลังนี่เป็นของสิบล้อใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพหลังของโปรเฟียนะโปรเฟียสิบน็อต เบรกแห้งด้วย นี่ ของแท้ๆมาเลยนะ เป็นเบรกแห้งมาเลย เพราะว่าวิกเตอร์ของเดิมเนี่ยเดิมมาทีมันก็จะเป็นระบบเอ่อเบรกแห้งอยู่แล้วเนาะ อันนี้คัสซีก็ซับไปหนึ่งชั้นนะครับ นะก็สองชั้นแล้วตอนนี้ งาน คัสซีงานช่วงล่างเนี่ยจากอู่พี่น้อยนะครับ อู่ช่างไม้สิบล้อซิ่ง เขาเดียวเบรกแห้ง ล้อมิเนียมด้วย สวยเลย ล้อมิเนียมกับครอบดุม งานจริงๆนะ เนี่ยถังน้ำมันเลดด้วย แล้วเครื่องมือเครื่องมือ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสไตล์เอ่อ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ไอ้กาดการบอลด้านข้างเนี่ยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นแบบงานสแตนเลสแป๊บเลสอย่างนี้นะ อย่างนี้เลย เนี่ยอูวันชัย นี่สไตล์เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนก็จะแบบนี้เลยนะเมื่อก่อนนะเออทรงเซิงเขาประมาณเนี้ย ประตูโรงพักด้านข้างนะครับ นี่ ของที่เขาเก่งก็ประมาณนี้นะ ของชุบไม่เยอะครับเน้นโชว์สีโชว์สีเอฟเฟกต์ เมื่อก่อนนี่ต้องบอกว่าลงรูปนะ เมื่อตอนที่ออกมาใหม่ๆนะบอกว่าเป็นกระแสที่แบบโคตรแรงมากๆนะสำหรับคันนี้นะครับบ้านน้องกีเนี่ยเขาเปิดกระแส สีไปสองสีละสีแรกก็คือสีนี้เลยนะก็คือสีเอฟเฟกต์นี่แหละและสีที่สองก็คือสีบอลกากเพชรนะ บ้านน้องกีก็เปิดกระแสเปิดวงการแบบสิบล้อไปสองอย่างละหลักๆเลยที่ผมตามทันนะ เนี่ย อันนี้ก็เขาแปลง เอ่อแปลงกันชนนะครับ ปกติตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกันชนเอ่ออันล่างเนี่ยก็เป็นหนึ่งครีบนะแล้วก็รวมตรงกระจังหน้านี้ด้วยก็ สามครีบ แต่ว่าอันนี้ก็แปลงเป็นสี่ครีบละ สี่ครีบนี่ก็จะเป็น ของตัว สามซีซีแล้วก็สามแปด ซึ่งมันจะใช้อยู่ เอ่อสี่ครีบ นะครับแต่ว่าถ้าสองหกสองสี่เนี่ยก็จะเป็นสามครีบ เนี่ยล้อหน้านี่ก็เป็นล้อมิเนียม ยางก็ขนาด สิบเอ็ด อาร์ นะ นี่ รถเซกิครับ รถเซกิแต่ละคันแต่ละคันนี่เขาสวยนะเขาทำสวยมากสีเสือนี่ไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ สีสันเขานี่สวยงามมากบ้านนี้ นี่เบรกแห้งนะ ยุคก่อนนะครับเมื่อก่อนนะที่ว่าวิกเตอร์ออกมาใหม่เนี่ย เอ่อที่เขาแปลง สิบล้อ กันเนี่ย เมื่อก่อนนี่ยังใช้เป็นแบบว่าเบรกสองระบบอยู่นะเมื่อก่อนนี่ก็ยังเป็นแท่นเตี้ยนะก็ล้อหลังเนี่ยเพลาหลังเนี่ยก็จะเป็นแพของสิบล้อแคระหกน็อตนะเบรกน้ำก็เอามาใส่ ของวิกเตอร์นี่แหละ ก็จะต้องแบบเดินเบรกสองระบบไง อันนี้ก็จะเป็นของล้อหน้าใช่ไหมข้างหลังนี้ก็จะเป็นเอ่อชุดกระเช้าเบรกโปรเฟียนะ เพื่อไว้ยิงล้อหลัง ตอนหลังนี่ก็ หลายๆเจ้านะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้แบบแพ้หลังวิกเตอร์มั่ง แพ้หลังโปรเฟียมั่งกันหมดละ ก็เป็นเบรกแห้งเต็มระบบเลย ซึ่งแบบ เบรกมันใหญ่กว่ามันน่าใช้กว่านะ แล้วก็ได้เบรกแห้งด้วยนะครับ มันน่าใช้กว่าจริงๆ ซึ่งเมื่อก่อนนี่เมื่อโฉมสองห้าหนึ่งอ่ะ ไอซีรีส์นะ เมื่อก่อนนู้นนี่ไอที่ว่าเป็น ล้อหน้าใหญ่ ล้อหลังเล็กนี่คือแบบโคตรนิยมเลยทรงนี้คือแบบโคตรสวยนะเมื่อก่อนผมยังชอบเลยนะเมื่อก่อนทรงเนี้ย เห็นแล้วแบบว่าทรงมันแบบมันสวยดีอะนะล้อหน้าล้อหน้าใหญ่หลังเล็กทรงแบบรถนอกเลยแบบรถญี่ปุ่นเลย ก็แบบทรงแบบพวก จี เค ญี่ปุ่นนะครับ Hino จี เค นะ หรือว่าพวก เอฟ วี แซด ญี่ปุ่นอ่ะเออ ล้อหน้าใหญ่หลังเล็กล้อหน้านี่ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ล้อหลังนี่ก็ขอบ สิบเก้า มั่งหรือว่าขอบ สิบเจ็ดจุดห้า มั่งประมาณนี้ เออทรงเซิงสวยๆนะครับ ผมนี่ชอบเลย เดี๋ยวนี้นี่หาไม่เจอแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมแบบ เล่นแพใหญ่กันหมดเลยนะหรือว่าถ้าเป็นแบบ หรือว่าก็นั่นจริงก็ยังหาได้อยู่แค่แบบ พวกยังไงอะ เอฟ ซี เก้า เจ แปลงนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นล้อ สิบเก้าจุดห้า หน้าหลังเลย มันก็ไม่ได้แบบว่าล้อหลังเป็นแบบเจ็ดละเพราะว่า ไอ้ดุมแปดน็อตอะ เดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะเพราะว่ามันเบรกมันใหญ่กว่าลูกปืนใหญ่กว่าแล้วก็หน้ายางก็ใหญ่กว่าด้วย เวลาด่วนๆแล้วก็วิ่งทางไกลเนี่ยผมว่ายางมันเขาว่ายางมันทนกว่านะ เนี่ยครับก็เรามาดูกันนะคลิปนี้นะ ว่าอดีต เอ่อตำนานนะตำนานสีเอฟเฟกต์ของสิบล้อเมืองไทยเนี่ย ปัจจุบันก็ยังอยู่นะยังอยู่สภาพเดิมประมาณนี้เลยครับยังสวยงามเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมนะ นี่ฮะทีมงานโชคพาณิชย์เสียกิภูเก็ต ผมนี่นี่ เค เอฟ ซี มาตั้งแต่ยุคสิบล้อแคระเลยครับตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบคันนี้มากเลย เอ่อสิบล้อแคระคันเหลืองนะไอ ซีรีส์ซีรีส์ห้าร้อยอ่ะไอ เอฟ จี แปด เจ คันเหลืองอ่ะล้อหน้าใหญ่อย่างเล็กโอ้โหคือแบบทรงสวยมากคันนั้นอ่ะโคตรชอบ จริง คันแรกเลยที่ที่แบบว่าติดตามผมสุดอ่ะ โอ้โห โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมชมคลิปคันนี้นะ นี่นะครับ รถสวยรถสวยอวนชัยนะ โอ้ต้องบอกว่า คันนี้นี่เขาทำออกมาสวยจริงๆนะ สม สมชื่ออวนชัยเลย หืม ทรงเสริงสวยมากของเงาเงาแบบเต็มๆนะสไตล์อวนชัยนะเขาก็จะประมาณเนี้ย เน้นแบบว่า ไม่เลอะเทอะนะครับแบบว่าแบบของแต่งแบบ เงาเงาเงี้ยแต่ว่ามันแบบหรูๆอ่ะมันดูแบบหรูหราประมาณนั้นนะ ก็อย่างว่าครับ แต่ละอู่แต่ละอู่เนี่ยสไตล์เขาจะต่างกันนะ เนี่ยและนี่คือสไตล์อู่วันชัยนะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ กับ ตัวเล่นสวยอู่วันชัยเพชรบุรี แล้วเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ